ตบมือด้วยครับ ใส่รองเท้าส้นสูงมาด้วยนะครับ เป็นการแต่งหน้าตามหลักฮวงซุยนะครับ เดี๋ยวเชิญหมายเลข1เลยนะครับ
หมายเลข1พุทธิพงษ์พุ่มจันทร์น้องบาซี่ ถ้าอยากรู้ต้องดูข้างในนะครับขอบคุณค่ะ
หมายเลข2 สนธยาหวังประคำ บัสโซ่ เศรษฐศาสตร์ครับ อยากเก่งต้องขยัน เอาใหม่
เอาใหม่ได้นะครับตื่นเต้นนะครับอีกรอบหนึ่งครับ ไม่เป็นไรนะครับผิดเป็นครูนะครับ
อยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยัน อยากเป็นตุ๊ดต้องศัลยกรรม แต่เราทำเพื่อสาขา
หมายเลข3ธีรดามหาธรรมวงศ์กุล น้องทัพทิมสาขาการจัดการค่ะ คนจะงามงามที่ใจใช่ฉีดหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่หน้าเสริมคนจะรวยรวยน้ำใจใช่หน้าเติมสวยแล้วเสริมหน้าเน่ามีถมไปขอบคุณ
หมายเลข4โสภิตยาอภิมหึมามหาเศรษฐี แอมมี่สาขาการจัดการโลจิสติกส์ เกิดเป็นตุ๊ดอย่าหยุดสวยถ้าไม่สวยไปยันฮีค่ะ
น่าจะไปได้ตั้งนานแล้วนะครับ
หมายเลข5 ศศิโสภาเลิศณเจริญวงศ์มิวซี่สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่รองเท้าส้นสูงค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับและได้ด้วยครับเดี๋ยวให้ทางเลดี้บอยของเราไปพักก่อนนะครับ